WINNER STUDY.
รูปดาราเกาหลีอะไรก็ว่ากันไป ซื้อแล้วก็มาจดเป็นของตัวเองเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะจดเลคเชอร์มากยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WINNER TIP วันนี้นะคะพบกับพี่แปมอีกเช่นเคยค่ะใน EP ที่ 7 กันแล้วนะคะ วันนี้พี่แปมนะคะก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับด้านการศึกษาให้น้องๆฟังกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย น้องๆหลายๆคนนะคะ อาจจะเกิดปัญหาตอนเรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะว่าเฮ้ยจดอะไรก็จดไม่ทันสักทีคุณครูพูดเร็วจังเลยใช่ไหมแล้วเราพอจดจดอยู่อ้าวคุณครูพูดไปถึงอีกเรื่องหนึ่งแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจดทันนะ แต่พอกลับบ้านไปมาอ่านเลคเชอร์ตัวเองแล้วเฮ้ยทำไมเลคเชอร์เราอ่านไม่รู้เรื่องเลย เราจดอะไรมาไม่รู้เรื่องเลย อันนี้เป็นปัญหาระดับชาติระดับโลกกันเลยทีเดียวใช่ไหมวันนี้พี่แปมก็เลยจะมาแชร์เคล็ดลับค่ะว่าจดเลคเชอร์ยังไงนะ ให้เราเนี่ยอ่านรู้เรื่องแล้วก็ยังสวยงามด้วยค่ะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะ พี่แปมก็จะมาแชร์เทคนิคทั้งหมด 5 5 5 เทคนิคด้วยกันเกี่ยวกับการจดเลคเชอร์ยังไงให้เรารู้สึกว่าเราอยากหยิบมาอ่าน แล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ ในเทคนิคที่1นะคะก็คือการใช้สัญลักษณ์นั่นเองค่ะ น้องๆเนี่ยควรจะคิดสัญลักษณ์ขึ้นมาเวลาเราจดเลคเชอร์เนาะอย่างเช่น ดอกจัน ดอกจันเนี่ยก็ถือว่าเราจะจดตอนที่เรารู้สึกว่าหัวข้อนั้นมีความสำคัญ หรือแม้กระทั่งเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกนะคะ ก็สามารถที่จะแทนได้ว่าและนั่นเองใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะคิดสัญลักษณ์ขึ้นมาแบบเก๋ๆของเราตามสไตล์เราก็ได้ค่ะ และในเทคนิคที่1นี้นะคะ นอกจากจะใช้สัญลักษณ์แล้ว เราอาจจะมีการใช้ตัวย่อต่างๆ ก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ปสกก็ย่อมาจากประสบการณ์ กก็ย่อมาจากการตยก็ย่อมาจากตัวอย่างเป็นต้นนั่นเอง หรือว่าเราก็อาจจะคิดเก๋ๆขึ้นมาตามตัวย่อของเราก็ได้ ซึ่งการใช้สัญลักษณ์กับการใช้ตัวย่อเนี่ยนะคะ จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะจดได้อย่างว่องไวยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะจดได้รู้เรื่องและทันคุณครูมากยิ่งขึ้นค่ะ และเทคนิคต่อมานะคะก็คือเทคนิคที่ 2 ค่ะ เทคนิคนี้ก็คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่น้องๆจะจดเลคเชอร์ลงไปในสมุดโน้ตของตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยจดไปโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ทำความเข้าใจเลย จดไปแบบมั่วๆเลยพอกลับบ้านไปเรามาอ่าน มันก็ไม่มีความหมาย มันก็ไม่ได้อะไรเลยจากการที่เราจดเลยเนาะใช่ไหมแสดงว่าก่อนที่เราเนี่ยจะจดเลคเชอร์อะไรลงไป เราควรที่จะเข้าใจพื้นฐานของเนื้อหานั้นๆก่อนค่ะ ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถจดเลคเชอร์ได้อย่างเข้าใจแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาก็คือเทคนิคที่ 3 นั่นเอง เทคนิคนี้นะคะก็คือการที่มีรูปภาพประกอบค่ะ การจดเลคเชอร์เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเปรียบเทียบกันนะกับการที่ไม่มีรูปภาพเลยมีแต่ตัวอักษรอักษรอักษรอย่างเดียวเราก็รู้สึกว่ามันไม่สวยงามแล้วก็น่าเบื่อใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีการสอดแทรกเกี่ยวกับรูปภาพประกอบมากยิ่งขึ้นเวลาเราหยิบเลคเชอร์นั้นขึ้นมาอ่านเนี่ยมันก็รู้สึกว่าโอ๊ยน่าอ่านมากยิ่งขึ้นอีกทั้งนอกจากนี้นะคะการที่มีรูปภาพประกอบเนี่ยมันก็จะทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกว่าจำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะจำเป็นภาพได้ดีมากกว่าจำเป็นตัวอักษรเนาะและนอกจากนี้ค่ะการที่เรามีรูปภาพประกอบเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นวิชาภูมิศาสตร์ใช่ไหมเราอาจจะมีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เราก็วาดรูปเอาวิชาชีวะเราอาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับระบบร่างกายต่างๆเราวาดรูปเป็นร่างกายของเราไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่น้องๆบางคนรวมถึงพี่แปมด้วยรู้สึกว่าโอ๊ยฉันอ่อนหัดมากกับการที่แบบว่าวาดรูปศิลปะต่างๆไม่เป็นไรค่ะยุคนี้ยุคไหนแล้ว 4.0 แล้วใช่ไหมคะยุคนี้นะคะเราก็สามารถที่จะแบบว่า search เลยเข้า Google ไปได้เลยใช่ไหมแล้วก็ปริ้นภาพออกมาแล้วก็มาแปะในสมุดเลคเชอร์เราก็สวยๆเก๋ๆไปอีกแบบนึงค่ะเทคนิคต่อมาค่ะก็คือเทคนิคที่ 4 นั่นเองเทคนิคนี้นะคะก็คือการใช้ปากกาไฮไลท์ในสมุดจดเลคเชอร์ของเราค่ะบางคนเนี่ยเรารู้สึกว่าเขียนไปสีเดียวเลยสีแดงสีน้ำเงินอ่านแล้วมันก็น่าเบื่อเราอาจจะมีการใช้ปากกาสีสวยๆหรือว่าปากกาไฮไลท์มาช่วยเพิ่มสีสันให้กับเลคเชอร์ของเราก็ได้ค่ะอาจจะมีการใช้สีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าเพิ่มลูกเล่นให้กับสมุดเลคเชอร์ของเรารวมทั้งสมมติว่าเราแยกเนาะสมมติเราแยกสีเหลืองเป็นหัวข้อหัวข้อย่อยมาเป็นสีชมพูมันก็จะทำให้เวลาเราอ่านเนี่ยเราแบ่งหัวข้อได้เก๋มากยิ่งขึ้นค่ะและแล้วนะคะเราก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายของเราก็คือเทคนิคที่ 5 นั่นเองค่ะเทคนิคนี้นะคะก็คือการอัดเสียงไว้เลยลูกเรารู้สึกว่าเราจดยังไงก็ไม่ทันจริงๆค่ะพี่แปมขาทำยังไงดีจดออกมาก็แบบยังเละอยู่ยังไม่สวยอยู่เราก็หยิบโทรศัพท์มือถือนอกจากมาตอบไลน์แฟนหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมีประโยชน์มากขึ้นอัดเสียงเลยอัดเสียงคุณครูไว้ใช่ไหมคะอัดเสียงอาจารย์ไว้ก็ได้ใช่ไหมแล้วเวลาเรากลับบ้านมาเนี่ยเราก็มาฟังย้อนฟังได้ใช่ไหมและนี่นะคะก็คือทั้งหมดเทคนิคเกี่ยวกับการจดเลคเชอร์ยังไงให้เรารู้สึกว่าสวยจังเลยจำง่ายจังเลยใช่ไหมคะวันนี้เรามาทบทวนซิว่า 5 เทคนิคมีอะไรบ้าง 1 ค่ะก็คือการที่เราเนี่ยใช้สัญลักษณ์และตัวย่อค่ะ 2 นะคะทำความเข้าใจก่อนค่ะ 3 นะคะก็คือมีรูปภาพประกอบค่ะ 4 นะคะเราใช้ปากกาไฮไลท์สีสวยๆค่ะและ 5 นะคะก็คือการที่เราเนี่ยอัดเสียงไว้เลยค่ะลูกๆและนี่ก็คือ 5 เทคนิคนะคะที่พี่แปมอยากให้น้องๆเนี่ยลองนำไปใช้ในการเรียนวิชาต่างๆกันดูนะคะ พี่แปมหวังว่าน้องๆนะคะจะนำไปใช้แล้วก็สามารถที่จะทำให้เลคเชอร์ของตัวเองนะคะสวยงามมากกว่าคนอื่นๆนะคะก็หวังว่าจะนำไปใช้แล้วก็ทำให้เกรดตัวเองนะคะพุ่งพุ่งพุ่งมากยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับน้องๆทีนี้สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบกันอยู่นะครับแล้วต้องการหาหนังสือดีๆสักเล่มนะครับพี่อยากแนะนำนะครับสำหรับเล่มแรกของเราครับเล่มแรกของเรานะครับชื่อว่าหนังสือ Winner พันคิวคณิตศาสตร์ครับน้องๆเป็นหนังสือที่รวบรวมโจทย์ข้อสอบนะครับเพื่อใช้ในการเตรียมสอบนะครับในสนาม9วิชาสามัญนะครับน้องๆ ทีนี้ครับอีกหนึ่งเล่มของเรานะครับน้องๆก็คือ Winner Short Note นะครับน้องๆตรงนี้ครับน้องๆพี่อยากจะบอกว่าเป็นการสรุปสาระสำคัญนะครับแบบสั้นๆนะครับกระชับนะครับใช้สำหรับเวลาที่น้องๆนะครับต้องการเพียงแค่สรุปนะครับเพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่น้องๆสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบได้เช่นกันครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะน้องๆอาจจะยืม หรือว่าซื้อสมุดที่แบบสวยๆ ที่น่ารักน่ารักตามที่ตัวเองเนี่ยชอบบางคนชอบรูปดอกไม้ รูปดาราเกาหลีอะไรก็ว่ากันไป ซื้อแล้วก็มาจดเป็นของตัวเองเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะจดเลคเชอร์มากยิ่งขึ้นค่ะ พี่แบมก็ขอให้น้องๆนะคะ เกรดพุ่งทุกคนนะคะ
WINNER Study.